สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาพูดถึงคำขวัญประจำทั้ง ห้าสิบ เขตของกรุงเทพมหานครนะครับ ถ้าคุณอยากทราบว่าคำขวัญประจำทั้ง ห้าสิบ เขตในกรุงเทพมีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ คำขวัญประจำเขตพระนคร กรุงรัตนโกสินทร์ วางวัด กษัตริย์สร้าง ศูนย์กลางสนามหลวง กระทรวงสาร ป้อมประตูคูคลองของโบราณ แหล่งสถาบันการศึกษาประชาธิปไตย รวมดวงใจไทยทั้งประเทศ เขตพระนคร คำขวัญประจำเขตดุสิต เขตพระราชฐาน ตระการตาหมู่ พระตำหนัก ศักดิ์สิทธิ์ พระปิยะ วัดเบญจเรื่องลือนาม สง่างามรัฐสภา ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบ เพียบพร้อมสิ่งสำคัญ ดุจสวรรค์ชั้นดุสิต คำขวัญประจำเขตหนองจอก ธารน้ำใสสะอาด พฤกษชาติเขียวขจี พื้นที่กว้างใหญ่ มหาวิทยาลัยระดับชาติ ผดุงบทบาทบวรพัฒนา ประชากรหนองจอก คำขวัญเขตบางรัก เขตเศรษฐกิจแท้จริง โซนนิ่งสถานบริการ ถิ่นตำนานแห่งความรัก ย่านที่พัก โรงแรมหรู แหล่งเรียนรู้โรงเรียนดัง บางรัก บางรักประชาชน คำขวัญเขตบางเขน บางเขน เมืองน่าอยู่ อนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐ วัดพระศรีพิทักษ์ธรรม รวมน้ำใจ รวมพลังปวงประชา เขตบางกะปิ บางกะปิ แหล่งรวมอุดมศึกษา ล้ำค่าพิพิธภัณฑ์ปราสาท เก็บประวัติศาสตร์ของวัดวา เลื่องชื่อลือชา ราชมังคลากีฬาสถาน ศูนย์กลางเศรษฐกิจชั้นนำ ล่องสายน้ำแสนแสบคลองของถิ่นเรา เขตปทุมวัน บูชาท้าวมหาพรหม ชื่นชม วังสมเด็จย่า ศูนย์การค้ามากมี ลุมพินี สวนสาธารณะ ศิลปะมวยไทย สถานีรถไฟหัวลำโพง เชื่อมโยงรถไฟฟ้า สถานศึกษาเลื่องชื่อนามระบือจุฬาลงกรณ์ เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ย่านธุรกิจดัง คลังแห่งความรู้ สูงเลิศหรู ภูเขาทอง วงเวียน ยี่สิบสอง กรกฎาคม สวนศาสนา บ้านบาตร เชิดชูชาติ มวยไทย โดยน้ำใจหลายมูลนิธิ เขตพระโขนง พระโขนงเมืองพระ ธรรมเจดีย์ สามัคคีพัฒนา ประชาสุขใจ เขตมีนบุรี เมืองปลา หญ้าดัง จังหวัดเก่า เขตลาดกระบัง พระพุทธรูปขาว วัดลาดกระบัง ปลาดัง วัดลานบุญ ผัวตะเข้มีหุ่นองค์เซียน สถาบันเรียนวิศวกรรม อุตสาหกรรมที่นิคม แหล่งอุดมด้วยคูคลอง บทสักทองวัดทิพวาส สวนนกธรรมชาติแขวงลำปลาทิว เขตยานนาวา สะพานสวย วัดงาม นามกระเดื่อง เรืองอุตสาหกรรม เขตสัมพันธวงศ์ พระทองคำ ล้ำค่า ซุ้มประตูจีน งามตา แหล่งการค้า ทองคำ สืบสานวัฒนธรรมไทยจีน เที่ยวชิม สตรีทฟู้ด เยาวราช สำเพ็ง ตลาดเก่า ศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ เขตพญาไท เขตพญาไท ยิ่งใหญ่ด้วยสถาน หน่วยงานทหารกระทรวงการคลัง โทรทัศน์ดังช่องห้าสี อีกทั้งกรมประชาสัมพันธ์ สถานสำคัญการสื่อสาร สะพานควายหนาแน่นผู้คน พหลโยธินรถไฟฟ้า ชาวประชาสุขสันต์ เขตธนบุรี เมืองอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสิน หลักถิ่น ท่องงามตา วัดกัลยา หลวงพ่อโต วัดบุคโล พระพักตร์งาม กราบไหว้เจ้าตากสิน วัดอินทาราม ลือนามงานอาชีพศิลปะไทย เขตบางกอกใหญ่ บางกอกใหญ่ เมืองหลวงไทยในอดีต ป้อมวิชัยประสิทธิ์พระราชวังเดิม เฉลิมพระนามพระเจ้ากรุงธน งามหน้ายนต์พระปรางวัดอรุณ เทิดพุทธคุณหลวงพ่อเกศร นามขจรสมเด็จวัดผับ เลิศกิตติศักดิ์หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ งามน่าดูสองฝั่งคลองบางหลวง เขตห้วยขวาง วัดพระรามเก้า อารามหลวง งามคู่เขต ศูนย์วัฒนธรรม ประเทศคู่สมัย โครงการบ่อบำบัดรถไฟฟ้าก้าวไกล ย่านนี้ไซน้ำห้วยขวางศูนย์กลางเมือง เขตคลองสาน แผ่นดินพระเจ้าตากสิน ถิ่นเดิมผลไม้ดัง ติดฝั่งเจ้าพระยา โบราณสถานเด่นสง่า อุทยานสมเด็จย่ารวมใจ เขตตลิ่งชัน คู่ขนานลอยฟ้า พาสู่ตลิ่งชัน เขตขัน ไม้งาม ตลาดน้ำ ขึ้นชื่อ เลื่องลือ ประเพณีชักพระ เขตบางกอกน้อย สมเด็จโต วัดระฆัง วังหลังตั้งอยู่ อู่เรือพระราชพิธี สถานีรถไฟ คลองใหญ่มีชื่อ เลื่องลือเครื่องลงหิน นามระบินช่างหล่อ งามละออวัดวา เขตบางขุนเทียน หลวงพ่อไปล่วัดกำแพง แหล่งโรงงานอุตสาหกรรม วัฒนธรรมมอญบางกะดี พื้นที่ทะเลกรุงเทพ เขตภาษีเจริญ แห่พระธาตุวัดนางชี บารมีหลวงพ่อวัดปากน้ำ ศิลปกรรมอารามมากมี ศาลขุนด่านเจ้าพ่อเสือ เกื้อหนุนความดี ชมของดีที่ภาษีเจริญ เขตหนองแขม หนองแขมเลื่องลือคือกล้วยไม้ งามจับใจคือดอกพุทธรักษา พุทธคุณหลวงพ่อพระปุญญา มากคุณค่าสิ่งประดิษฐ์ที่คิดทำ เขตราษฎร์บูรณะ ราษฎร์รัฐร่วมใจ ชมสมุนไพรในเมือง ลือเลื่องภาคเกษตรกรรม ก้าวล้ำภาคอุตสาหกิจ เนรมิตจิตรกรรมฝาผนัง เกจิดัง หลวงปู่โม หลวงปู่พิงค์ ศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง หลวงพ่อหินแดง เชิญชมแหล่งอาหารหลากรส เขตบางพลัด พระแทรกคำ ล้ำค่า แข่งเรือพายเจ้าพระยา งามสง่าพระรามแปด เขตดินแดง แหล่งเคหะ ชุมชน คนกระทรวงแรงงาน ศูนย์ศึกษาวิชาทหาร ตึกตระหง่าน กทมสอง สนามประลองไทยญี่ปุ่น สนับสนุนการกีฬา มีอุโมงค์ทางด่วนรถไฟฟ้า ถิ่นนี้หนาคือดินแดง เขตบึงกุ่ม บึงกุ่มงาม สวนน้ำใหญ่ แหล่งพักอาศัย ประชาร่วมใจพัฒนา เขตสาทร สำเภาทองล้ำค่า สุสานสวนป่าร่มเย็น เน้นนโยบายเมืองน่าอยู่ สถาบันให้ความรู้มากมี จุดรวมสถานที่แหล่งทูต เขตบางซื่อ เป็นอำเภอเก่า ลือเล่าพระสำริด งามวิจิตรศิลปกรรม เลิศล้ำงานแกะสลัก เขตจตุจักร แหล่งรวมพรรณไม้ หลากหลายการคมนาคม เกษตรกรคนนิยม ชมสินค้าตลาดนัด เขตบางคอแหลม สวนเฉลิมพระเกียรติ ริมน้ำ งามล้ำธรรมาสน์บุษบก ถนนตกถิ่นเก่า ลือเล่าหลวงพ่อแดง เมืองแห่งเศรษฐกิจใหม่ งามวิไลพระสำริด สองทิศติดเจ้าพระยา สูงสง่าสะพานพระรามสาม เขตประเวศ เขตประเวศ ร่มรื่น ชม ชื่นสวนหลวงรเก้า มหาวิทยาลัยเปิดเฉิดฉลา ประชาชนเรามีคุณธรรม เขตคลองเตย ท่าเรือสินค้า ท้องฟ้าจำลอง อุทยานน่ามอง ชุมชนหลากหลาย ศูนย์ประชุมเกริกไกร ตลาดใหญ่คลองเตย เขตสวนหลวง สวนหลวงรื่นรมย์ อุดมสมบูรณ์ เกื้อกูลคุณธรรม เขตจอมทอง หลวงปู่เฒ่า วัดหนัง ตลาดดัง วัดไทร หวานชื่นใจ ส้มบางมด ราชโอรส วัดงาม เขตดอนเมือง ประตูสู่ประเทศ อาณาเขตทับฟ้า งามสง่าสนามบินดอนเมือง เลื่องชื่อรับชาวต่างประเทศ เหนือสุดเขตกรุงเทพมหานคร เขตราชเทวี นามราชเทวี ศรีสง่า ล้ำคุณค่า วังพญาไท อนุสาวรีย์ชัย ทหารหาญ ศิลปะโบราณ วังสวนผักกาด เด่นผงาดใบหยกตึกละฟ้า งามจับตาผ้าไหมที่บ้านครัว เขตลาดพร้าว แหล่งนิวาสถาน ร้านอาหารเลื่องชื่อ งามระบือเจดีย์ใหญ่ วัดวาอารามงามวิไล ปวงประชาร่วมใจพัฒนา เขตวัฒนา เศรษฐกิจฟูเฟื่อง ร้านอาหารเลื่องชื่อ การท่องเที่ยวระบือ ทัพประธานชื่อเขตวัฒนา เขตบางแค ลำคลองสี่ทิศ แหล่งเศรษฐกิจใหม่ สุขใจ บ้านบางแค งามแท้ สวนเพชรกาญจนารมย์ ชมวิถีเกษตรพอเพียง เขตหลักสี่ วัดหลักสี่ งามวิจิตร แหล่งผลิต ว่าวไทย เลื่องลือไกลหัวโขน งามน่ายล เขตหลักสี่ เขตสายไหม อาคารคุ้มเกล้า ตระการตา มาตรฐาน การศึกษากว้างไกล แพร่สวายการเกษตร วิเศษการกีฬา ศรัทธาในคุณธรรม เขตคันนายาว การเกษตรมากมี ของดี ชุมชน เที่ยวยนต์สวนสยาม สนามกอล์ฟเล่นกีฬา ศูนย์การค้าขนาดใหญ่ ขับสบายใจถนนวงแหวน เขตสะพานสูง หลวงพ่อทองคู่เมือง เลื่องลือมัสยิด ร่วมจิตสามัคคี นกเขาชวาเสียงดี เขียวขจีสวนเกษตร เขตวังทองหลาง วังทองหลางคล้องใจ ห่วงใย ปวงประชา เขตคลองสามวา มีวัดวาอาราม มัสยิดงาม คู่วัฒนธรรม ไร่ข้าวไร่หญ้าเขียวขจี อีกโรงสีชุมชน สวนสัตว์ซาฟารีน่ายล ทุกชุมชนส่วนร่วมดี เขตบางนา สู่บูรพาวิถี ของดี สายใจไทย ศูนย์ประชุมใหญ่ไบเทค ร้านอาหารใหญ่เล็ก รสเลิศ สี่วัดประเสริฐ ชาวพุทธ ชุมชน เร่งรุดพัฒนา แหล่งวีรชนกล้าทหารเรือ เขตทวีวัฒนา ธรรมชาติสุดสวย กล้วยไม้หลากสี สวนผักมากมี คูคลองมากมาย ใกล้แดนธรรมพุทธมณฑล ถนนสวยหลายสาย คมนาคมสะดวกสบาย สุขสมหมายทวีวัฒนา เขตทุ่งครุ หลวงพ่อโอภาสีที่ศักดิ์สิทธิ์ สัตว์เศรษฐกิจ แพะแกะ ไก่ปลา นกเขาชวาเสียงดี กล้วยไม้หลากสีหลายพันธุ์ มะม่วงนวลจันทร์เลิศรส ส้มบางมด เลื่องชื่อลือนาม เขตบางบอน หลวงพ่อขาวทรงฤทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อเกษร งามนคเรศเขตบางบอน สมุทรสาครชิดชายแดน ถนนวงแหวนคู่อุตสาหกรรม น้อมนำเกษตรพอเพียง ใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ